5 แมพชูชูชาวส์บน Roblox ที่มีคนเล่นมากที่สุด มีเกมอะไรบ้างไปดูกันครับ หลังจากที่ชูชูชาวส์ครับ เกมรถไฟปีศาจสุดฮิตได้ปล่อยให้เล่นกันฮะ ก็มีแมพ Roblox ตามออกมา เพื่อให้แฟนๆเกม Roblox ได้สัมผัสความสนุกเช่นกันครับ โดยลิสต์นี้ครับจะเรียง 5 อันดับจากน้อยไปมากนะครับ อันดับที่ 5 ครับ Escape Choo Choo Charles BrookhavenRP DOORS Story ชื่อจะยาวไปไหนฮะ แต่เข้าไปเล่นแล้วครับ แถวบ้านพี่โยเรียกจกตาครับ มาหาหลอกดาวไม่ตรงปกครับ แถมยังเอารูปปกวิดีโอจาก YouTube คนอื่น มาเป็นปกเกมอีกต่างหาก เปิดมาก็เหมือนจะดูดีครับ เห็นโมเดลรถไฟชาวส์อยู่ไกลครับ แถมบอกว่าถ้าเราข้ามไปได้สุด เราก็จะได้ของขวัญแบบ 100%เลย เอ้าได้สิครับ พี่โยก็ลองข้ามด่านกระจกแบบ Squid Game Easy กันไปฮะ ไม่ยาก ใครอยากได้สูตรนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวพี่โยจะทิ้งไว้ให้ว่าวิธีการโดดโดดยังไงนะครับพอถึงปลายทางครับโมเดลที่คิดว่าจะมาใส่ตัวได้ก็ไม่มีครับ เป็นวงกลมเปล่าๆ ลองขึ้นไปหาคุณชาลส์ก็เหมือนกันครับ เป็นแค่โมเดลเฉยๆเซ็งเลย สงสัยที่บอกว่า 100% gift คงเป็นแค่หมวกหรือสปริงในตู้ข้างหน้า เท่านั้นแหละครับผมเซ็งจริงๆฮะ มาต่อกันที่อันดับ 4 ครับ Choo Choo Charles Tycoon ครับ เป็นเกม tycoon เปลี่ยนปกอีกอันหนึ่งฮะ ที่เอาโปสเตอร์มาไว้หน้าบ้านที่เราเคลมครับ แต่เกมทำสนุกอยู่นะ ถ้าไม่เสียความรู้สึกที่เหมือนโดนหลอกเข้ามาเล่น แต่พี่โยกะว่าถ้าสร้างเสร็จกะว่ามีชาลส์มาให้เล่นก็เลยลองเล่นต่อไปครับ สรุปฮะสร้างไปถึงชั้น 4 ยังไม่ได้อะไรเลยครับ แถมแต่ก็มีพวกไอเทมอะไรน่าใช้น่าเล่นเอาไว้ PVP กับเพื่อนที่พอได้อยู่ เป็นเกมเก่าที่เปลี่ยนปกครับ พี่โยนี่อยากจะ report เขาจริง ๆ เลยฮะ แต่ก่อนจะเสียเวลาไป report ครับ ไปต่อกันที่อันดับ 3 ดีกว่าครับ กับ Become a Nextbot Movement นะฮะ ตอนแรกที่เห็นปกอะพี่โยคิดว่าน่าจะไม่เกี่ยวครับ แถมที่ผ่านมา 2 map ก็ออกทะเลไปกันหมดครับ แต่เห็นยอดคนเล่นแล้วอันดับ 3 เนี่ย อดใจลองเปิดเข้าไปเล่นไม่ได้จริง ๆ ครับ map นี้ครับเป็น map สไตล์ Nextbot Roleplay ฮะ ให้เราเข้าไปเลือกบอทที่เราจะเล่น แล้วไล่จับคนที่อยู่ใน map นั้นๆฮะ ตอนแรกที่เข้าไปครับ ก็คิดว่าน่าจะมีชาวส์ให้เราเล่นนะฮะ แต่สุดท้ายครับเดินครบทุกแถวแล้วฮะ ก็ไม่มีชาวส์เหมือนเดิมครับผม โอ้โห แต่ก็ยังมีตัวละครจาก Doors มาให้เล่นอยู่นะครับ โอ้โห เสียง ambush นี่วิ่งไล่คนนี่น่ารำคาญมากเลยครับ ถึงตรงนี้กลัวคุณคิดว่าพี่โยหลอกมาดูอะไรวะเนี่ย เพราะว่าตอนที่พี่โยหา map มาทำคลิปนี้นะฮะ พี่โยรู้สึกว่าเออ มันก็มีแต่ map หลอกๆกันหมดเลยฮะ แต่ 2 อันสุดท้ายนี่มีชาวส์แล้วจริง ๆ ครับ อันดับที่ 2 ครับ Choo Choo Charles Horror ครับ อันนี้พี่โยเคยรีวิวไว้ใน short แล้วครับ แต่คลิปนี้ก็จะลงรายละเอียดเพิ่มขึ้นแล้วกันนะครับ แบบนี้ครับจะให้เราและเพื่อนๆช่วยกันหาอุปกรณ์ งัดไม้ที่ปิดทางออกอยู่ฮะ โดยใช้กุญแจเปิดบ้านครับ แล้วเอากุญแจในบ้านไปเปิดโรงเก็บของและโรงนาต่อเพื่อหาสว่าน ขวาน ไขควง ส่วนที่ยากที่สุดของเกมครับ คุณคิดว่าเป็นอะไรครับ ไม่ใช่การหลบหนีชาวส์นะครับ หรือการหาของครับ แต่เป็นการหาเพื่อนที่ถือกุญแจแล้วมันวิ่งไปวิ่งมาไม่ยอมเปิดสักทีครับ โอ้ ยหัวจะปวด ไอคนนั้นก็วิ่งตรงนั้นคนนั้นก็วิ่งอย่างนี้ต้องคอยบอกทุกทีเลยว่าให้วิ่งไปไหนนะฮะ พองัดหนีออกมาได้ก็วนลูปเล่นไปเรื่อยครับผมมี obby ให้เล่นด้วยนิดหน่อย อย่างน้อยก็ตรงปกครับ และเป็น map ที่คล้ายกับเกมจริง ๆ อยู่มั้ง เลยมีคนเล่นเยอะฮะจึงได้อันดับ 2 ไป และอันดับหนึ่งของเราครับ คงเดาไม่ยากฮะ map นี้ครับปล่อยก่อนที่เกมจริงจะออกมาอีกกับ Edward the Man Eating Train ครับผม map ที่สมควรจะได้อันดับหนึ่งจริงๆครับ อย่างน้อยก็มีระบบการเล่นที่เป็นของตัวเองฮะ มีระบบเลือกราง ซื้อปืน รถไฟ อุปกรณ์ต่างๆ ให้เราแข็งแกร่งมากขึ้นครับ มีเนื้อเรื่องให้อ่าน มีมินิเกมให้เล่น แถมได้ต่อสู้แอคชั่นยิงปืนวิ่งหนีกันบนรถไฟกันจริงๆ จังๆ เสียดายกราฟิกดูไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะ พี่โยคิดว่าน่าจะเป็นการตั้งค่าของ dev ที่ยังไม่ชำนาญมากครับ แต่ถือว่าดีครับไม่น่าเกลียดเหมาะสมที่จะอยู่อันดับหนึ่งในการจัดอันดับนี้ฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับลำดับไหนถูกใจหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า หรือพี่โยลืม map ไหนไปหรือเปล่านะอยากให้จัดอันดับอะไรอีกนะครับ คอมเมนต์มาครับจะตามไปอ่านทุกอันเลย ก่อนจากกันครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ หรืออยากจะดูต่อก็มีวิดีโอให้เลือก 3-4 วิดีโอตามหน้าจอเลยครับ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย